สมเด็จพระสังฆราชไทย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อยู่ ญาโณทโย สมเด็จพระสังฆราชไทย พระองค์ที่ สิบห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ พระนามเดิมว่าอยู่ ช้างโสภา ฉายา ญาโณทโย เป็นสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ สิบห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิต ณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ดำรงตำแหน่งเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงดำรงตำแหน่งอยู่สองปี สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด สิริพระชันษา เก้าสิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบหก วัน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ประสูติเมื่อวันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ที่เรือนแพหน้าวัดกัลยาณมิตร อำเภอบางกอกใหญ่ ปัจจุบันคือ เขตบางกอกใหญ่ ธนบุรี พระชนกชื่อตรุษ พระชนนีชื่อจันทร์ ทรงรับการศึกษาเบื้องต้นในสำนักของบิดาและพระอาจารย์ช้างที่วัดสระเกศ สมเด็จพระสังฆราชอยู่ ทรงบรรพชาเป็นสามเณรอยู่วัดสระเกศ จนถึงปีมะเมีย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด จึงทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยสมเด็จพระวันรัต แดง สีลวัฑฒโน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมนาจารย์จุ่นและพระธรรมกิตติเม่น เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรจึงได้ศึกษาภาษาบาลีกับพระอาจารย์ช้าง และศึกษาในสำนักของพระธรรมกิตติเม่น สำนักสมเด็จพระวันรัต แดง สีลวัฑฒโน และสำนักของพระธรรมปรีชาทิมด้วย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ได้เข้าแปลพระปริยัติธรรมในสนามหลวง ได้เป็นเปรียญธรรมสามประโยค พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก สอบได้เปรียญธรรมสี่ประโยค พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และ พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสี่สิบห้า ได้เข้าแปลพระปริยัติธรรม ได้เป็นเปรียญ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า ประโยค ตามลำดับ เมื่อพระชนมายุได้ ยี่สิบแปด พรรษา และได้เป็นเปรียญธรรม เก้า ประโยค รูปแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้รับพระมหากรุณาให้นำรถยนต์หลวงมาส่งถึงอารามเป็นพิเศษ และได้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อได้เปรียญธรรมเก้าประโยคแล้ว พระองค์ก็ทรงดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการสนามหลวง สอบไล่พระปริยัติธรรมตลอดมา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อยู่ ญาโณทโย สิ้นพระชนม์ด้วยโรคเส้นพระโลหิตในพระเศียรอุดตัน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เวลา สองนาฬิกายี่สิบนาที สิริพระชันษา เก้าสิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบหก วัน สำนักนายกรัฐมนตรีประกาศให้สถานที่ราชการลดธงครึ่งเสา และข้าราชการไว้ทุกสิบห้าวัน และได้รับพระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุ หน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทาวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด